เดี๋ยวคนไม่รู้จักนึกว่าเป็น ไอ้ตอไม้เฉยไม่ใช่ครับเห็ดเลยครับเห็ดซาก้า
เอาเลยเนาะ
ระวังมือครับระวังโอ้นี่ออกง่ายมากเลยเหลืองไหม โอ้โหสวยเลยครับนี่ งามนี่
เดี๋ยวว่ามันต้นมันสูงวะ
เนี่ย สูงเนาะนี่ก็ใช่แล้วเนี่ย
สูงเอาไม่ได้เลย
มันสิเอาได้อยู่นั่นน่ะ
โอ้ยบ่ได้ดอกมันสูง
โอ้ไม่ได้สูง
บ่สูงปานใด
เห็ดซาก้า นี่ต้มกิน ได้เป็น สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เราได้รับจดหมายจากเมืองไทยนะครับเดี๋ยวจะอ่านนะครับ จาก FC นะครับคุณกันนิกานะครับบอกว่าพี่คะหนูชอบคลิปที่พี่ทำมากเลยแต่อยากให้ทำคลิปเก็บเห็ดให้หน่อย นะคะโอเค นะครับมาจากจังหวัดอุบลนะครับนี่ นะครับ ตามนี้งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บเห็ดนะครับเก็บใกล้ๆที่แคมป์ที่เราอยู่นี่ครับที่พักเลยครับบริเวณนี้ จะเก็บเห็ดซาก้านะครับ นะครับนี่ครับตู้จดหมายเห็นไหมครับ นี่นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเก็บเห็ดกันนะครับวันนี้เดี๋ยวตามมานะครับผม
เดี๋ยวว่ามันต้นมันสูงวะ
เนี่ ย สูงเนาะนี่ก็ใช่แล้วเนี่ย
สูงเอาไม่ได้เลย
มันสิเอาได้อยู่นั่นน่ะ
โอ้ยบ่ได้ดอกมันสูง
โอ้ไม่ได้สูง
บ่สูงปานใดเด้อ
สูงสูงสูง
สร้างมันสูง มันไม่มีอะไรปีนขึ้นไง
คนนี่แหละปีน
เอา1 ใน 100
โศกอีหลีได้ค่อยสิได้
นี่ครับเราเจอแล้ว ต้นเห็ดซาก้า นี่ครับนี่ครับเดี๋ยว โอ้นี่ครับข้างบนนั่น ล้มได้ไหม โอ้นี่ครับเห็ดซาก้าอยู่ข้างบนนั่น เดี๋ยวนะครับคิดวิธีจะเอากัน
นั่นแม่ตลอดเอาแบบนั่นแม่ม้าแม่
อ้าวเตะแล้ว
เอาไม้สู้บังดู
ไม่ครับ
เอามีดมาตัด สู้
เนี่ยอยู่ข้างบนนี่ ฮะเดี๋ยว เรากันนะสอยเลยทำไงจะลงมัน
นั่นละไม้น่ะนะไม้น้ำเจ้าน่ะอยู่ขาเจ้าน่ะ
ขึ้นนี่ขึ้นไม่ได้
ได้ไม้มาตัดมีดมาตัด
เอามีดมาตัดแล้วก็ได้เนื้อ
ได้อยู่บ้าง
เอามีดมาโอ้นั่นจ้ะ
หักเย็บ
มีด
สอยได้บ่ นี่จะสอยเห็ดนะครับ มันจะออกไหมเนี่ยมันแน่นด้วยเนี่ย
เหมือนกับมันแห้งแล้วเนาะ
มันแห้งเบิดคุณภาพหรอบ่
โอ้ย
บ่เบิดดอกคุณภาพนะ
เอารถเอียงมา
แห้งๆ
รถอยู่ โอ้แข็ง แข็งเป๊กเลย อยู่ก็อยู่ซะสูงอะ
แท็กซี่
ฮัลโหล โอ้ แข็งมากพี่ โอ้ ว้า
โอ้บ่ได้มันดอก
มันสูงต้องเอาต่ำๆ
แต่เนี่ยใช่เลยอะ
ใช่เลย
เอาเถอะ
ไป
เอายาก
ตลอดเอาอันนั้นได้มาน่ะ ขี่อุปุออกนะสิ
นี่ครับตามหาเห็ดซาก้า เอาไปต่อไปต่อ นี่มันเจอแล้วแต่เอายากครับมันอยู่สูง เดี๋ยวไปเอาใหม่ครับไปใหม่ นี่ครับต้นเห็ดซักนี่ครับเห็ดซาก้า บางคนไม่รู้จักนึกว่าเป็น ไอ้ตอไม้เฉยไม่ใช่ครับเห็ดเลยครับเห็ดซาก้าอ่ะ
อะไรเนาะ
ระวังมือครับระวังโหเนี่ยออกง่ายมากเลยเหลืองไหม โอ้โหสวยเลยครับนี่
ของแท้
งามนี่ นี่ครับนี่เห็ดซาก้าเห็นไหมครับ นี่เอาได้เอาให้หมดเอาให้หมด
เขาต้องรีบหนี
โอ้นี่ครับ
เพราะว่าฝรั่งนะ
นี่เห็นไหม โอ้ นี่ไปต้ม พอได้ไหมนั่นแหละถ้ามีอะไรเจาะเข้าไปมันได้ของมันเองนั่นน่ะ นี่ครับไปต้มเป็นยา เห็ดซาก้าอู้ ไป โอ้นี่ครับ นี่ครับไปต้มไปตากแดดแล้วก็ไปต้มนะครับ กินโอ้ยาอย่างดีเลย
หาอีกกันดอก
มันก็อยู่อย่างนี้แหละ
ไปขึ้นไป
หาอีกนิดนะครับเผื่อเจออีก พอหาเป็นแล้วก็หาไม่ยากแล้วเนาะ รู้แล้วไงว่าต้องมองแบบไหน หาอีกนิดนึงครับหาอีกนิดนึงเผื่อเจออีก นี่เจออีกแล้วครับ
เห็น
นี่ ใช่ไหมใช่ไหม
นี่เป็นน้ำ ใช่ใช่
เดี๋ยวครับข้ามน้ำโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะให้ผมข้ามไปก่อน
เป็นตุ๊ปูออกมาได้ปะกลางเด็ด
ตุ๊ปุ๊
นี่
นี่ครับนี่ครับเห็ดซาก้าเดี๋ยวนะครับ นี่จะไปดูใกล้ๆเดี๋ยวกันนะครับเดี๋ยวนะครับนี่ครับซาก้า เห็นไหม นี่แหละครับของจริง โอ้แข็งมาก ปกติต้องใช้ซิวหรือใช้อะไรงัดนะครับเลื่อยตัด นี่ของจริงนี่เห็ดซาก้านี่ครับ นี่เห็นไหมครับมันจะคล้ายๆแบบ ตอไม้ที่
ที่ตาย
ไหม้ ตรงนี้ออกได้ไหม
โอเคโอเค
นี่ซาก้า
ไปไปไป เกิดไหม เขาเจ้าของบ้านเขาอยู่
โอ้ยเข้าไปนี่เลยพี่
ห่วงเด้ตะแก้ว โอ้ย
นี่ครับจะอยู่ต้นนี้นี่เห็นไหมครับ เห็ดซาก้า นี่ต้มกิน ได้เป็นหลายเดือนเลยนะครับ
เอาขวดมันนี่แบบ
เอาพี่รับ โอ้ย
ตรงน้ำ
โอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่มาข้ามตรงนี้
นี่ ได้แล้วเห็ดซาก้า โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ คุณภาพ รักษาโรคมะเร็งได้
ต้านมะเร็งไม่ใช่รักษา
ต้านมะเร็ง ไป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 ต่อ ไปต่อครับไปต่อ
เขาต้องขวดดำๆออก
คลิปใหม่อีกแล้วเลย
ไม่ก็ไปต่อใส่ นี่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 โอ้ เห็ดซาก้าครับเอาพี่เนตร นะครับมันจะเหมือนรอยไม่ไหม้ แล้วเห็ดซาก้านาน ระวังเด้อ นั่น นี่ครับไปต้มได้หลายวันเลย โอ้นี่ใช่หมด
แมนหมดเลยนะ
เออ อุ้ยอุ้ย น่ะ น่า
ของแท้เนาะ
นี่ครับเห็นไหมเห็นไหม เอาอีกได้ไหม
เอาได้อยู่
ฝั่งนี้เลยเหรอ
ดู
อันนี้ให้คนเอาแบบนี้
เออนี่
โอ้ย ฟันบ่ออก
เนี่ยครับข้างๆมันนี่ โอ้เอายากแข็ง
อันนี้มันบ่ได้ดอกอันนี้มันบ่แม่นเผื่อมันทางในเผื่อ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ เออนั่นแหละแมนแมนนั่นแมนแล้ว โอ้นั่น นี่ครับโอ้โหต้น คงงงเนาะ เห็ดอะไรออกอย่างนี้ <laughs> นี่แหละเห็ดซาก้า
โอ้คูโคบโคบ
เนี่ย ถ้าใบมันหมดแล้วนะพี่เอาสว่านเจาะ น้ำมันจะออกแต่ว่าเราก็เอาสายยางหรือว่าเอาหลอดดูดอะไรเงี้ยต่อมันหน่อยน้ำมันจะหยดแล้วกินน้ำมันได้เลย
เหมือนน้ำยางนะพี่
เออแต่น้ำมันใสเจ้าเลยนะ โอ้ได้เยอะเลยครับ นี่ นี่ครับหาเห็ด
ต้มได้เบิดได้นะหมูเนี่ย
อันนี้ครับ
โอ้เต็มแล้ว
พี่ๆเขาจะไปฝากญาติที่บ้านครับ มันแก้ ต้านโรคมะเร็งอะไรได้ด้วยเบาหวานได้หมดนะครับเนี่ยสรรพคุณเยอะมาก หวาน
โอ้ต้นนั่นไง อยากได้เดี๋ยว
มีบันไดเนาะ
พอเลย
ย่างหามาสั่น
นะครับ คลิปเก็บเห็ดวันนี้ทั้งเห็ดซาก้าและเห็ด ดำขาเหลืองนะครับ วันนี้ก็
ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
นี่
นี่ได้เห็ดอัน
นี่เห็ดใหญ่ ช็อกโกแลต
เห็ดช็อกโกแลตได้ดอกหนึงเห็ดเผิงหวานเพิ่นเอิ้นนะ
ในเห็ดซาก้าโอ้นี่
ผัดแซ่บเนี่ยยำปุ๊บปัดปุ๊บปัด
ปุดปัดปุดปัด
คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>